ภายใต้แสงสว่างของกาลเวลาเก่าแก่ ท่ามกลางพระราชวังอันโออาและเงาของเจดีย์ทองแห่งอยุธยา มีฝูงชนจำนวนมากที่ไม่มีใครรู้จักชื่อ ผู้คนที่ใช้ชีวิตด้วยโซ่ตรวนแต่ยังคงมีความฝันอยู่ในหัวใจ ว่ากันว่าพวกเขามีถึงหนึ่งแสนคน ชาวนาช่างฝีมือเชลยศึก และคนทั้งหลายที่แรงงานของพวกเขาได้ก่อร่างสร้างอาณาจักร แต่หน้าประวัติศาสตร์กลับไม่มีพื้นที่ให้ชื่อของพวกเขา เหงื่อและน้ำตาของพวกเขารักษาชีวิตของราชอาณาจักร แต่ชื่อของพวกเขากลับถูกฝังลึกลงไปใต้แผ่นดิน วันนี้เราจะเปิดประตูสู่โลกเงียบงันนั้น โลกที่ทาสไม่ได้แค่ทำงาน แต่ยังปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังมิตรภาพและการต่อต้านไว้ในหัวใจ เมื่อย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาอาณาจักรที่รุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคระบบเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ยืนอยู่บนบ่าเพียงกษัตริย์หรือขุนนางเท่านั้น แต่ยังยืนอยู่บนไหล่ของแรงงานนับแสนที่ถูกผูกมัดด้วยคำว่า ทาส ทาสในอยุธยาเกิดขึ้นจากหลายเส้นทาง บางคนเป็นเชลยศึกถูกกวาดต้อนมาจากสงครามแล้วขายต่อเป็นแรงงานราคาถูก บางคนเป็นชาวบ้านที่ติดหนี้และไม่มีเงินชำระต้องยอมขายตัวเองหรือสมาชิกในครอบครัวให้เป็นทาสหนี้ และบางส่วนถูกลงโทษเพราะก่ออาชญากรรมจนต้องชดใช้ด้วยแรงงานแทนโทษหนัก ทาสเหล่านี้เป็นแรงงานหลักในเกษตรกรรมคอยไถนาหว่านข้าวดูแลสวนผลไม้และไร่อ้อยพวกเขายังสร้างสรรค์สิ่งที่เราเห็นเป็นมรดกในปัจจุบัน เจดีย์ศาลาพระราชวังและคูคลองที่หล่อเลี้ยงชีวิตเมืองใหญ่บางคนถูกนำไปอยู่ในวังเพื่อรับใช้เจ้านายดูแลเครื่องแต่งกายเครื่องเงินหรือเป็นคนคอยปรนนิบัติอย่างใกล้ชิด แม้จะถูกเรียกรวมๆว่าทาสแต่สถานะของพวกเขาไม่เหมือนกันทั้งหมด ทาสที่ถูกจับจากสงครามมักมีโอกาสน้อยที่จะไถ่ตัวเอง ส่วนทาสนี้ยังพอมีแสงสว่างอยู่ที่ปลายทางหากทำงานชดใช้ครบก็สามารถกลับสู่ความเป็นอิสระได้ ระบบนี้จึงไม่ใช่เพียงการกดขี่ แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของสังคมที่มีลำดับชั้นเข้มแข็งและเป็นเงาที่ทอดยาวใต้แสงแห่งอำนาจ เมื่อย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาอาณาจักรที่รุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคระบบเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ยืนอยู่บนบ่าเพียงกษัตริย์หรือขุนนางเท่านั้น แต่ยังยืนอยู่บนไหล่ของแรงงานนับแสนที่ถูกผูกมัดด้วยคำว่า ทาส ทาสในอยุธยาเกิดขึ้นจากหลายเส้นทาง บางคนเป็นเชลยศึกถูกกวาดต้อนมาจากสงครามแล้วขายต่อเป็นแรงงานราคาถูก บางคนเป็นชาวบ้านที่ติดหนี้และไม่มีเงินชำระต้องยอมขายตัวเองหรือสมาชิกในครอบครัวให้เป็นทาสหนี้ และบางส่วนถูกลงโทษเพราะก่ออาชญากรรมจนต้องชดใช้ด้วยแรงงานแทนโทษหนัก ทาสเหล่านี้เป็นแรงงานหลักในเกษตรกรรมคอยไถนาหว่านข้าวดูแลสวนผลไม้และไร่อ้อยพวกเขายังสร้างสรรค์สิ่งที่เราเห็นเป็นมรดกในปัจจุบัน เจดีย์ศาลาพระราชวังและคูคลองที่หล่อเลี้ยงชีวิตเมืองใหญ่บางคนถูกนำไปอยู่ในวังเพื่อรับใช้เจ้านายดูแลเครื่องแต่งกายเครื่องเงินหรือเป็นคนคอยปรนนิบัติอย่างใกล้ชิด แม้จะถูกเรียกรวมๆว่าทาสแต่สถานะของพวกเขาไม่เหมือนกันทั้งหมด ทาสที่ถูกจับจากสงครามมักมีโอกาสน้อยที่จะไถ่ตัวเอง ส่วนทาสนี้ยังพอมีแสงสว่างอยู่ที่ปลายทางหากทำงานชดใช้ครบก็สามารถกลับสู่ความเป็นอิสระได้ ระบบนี้จึงไม่ใช่เพียงการกดขี่แต่ยังเป็นภาพสะท้อนของสังคมที่มีลำดับชั้นเข้มแข็งและเป็นเงาที่ทอดยาวใต้แสงแห่งอำนาจ พลาสติกครอสวิตมีตัวเลขสามชีวิตประจำวันและความทุกข์ Daily Life Struggles ยามรุ่งสางแสงแรกของวันยังไม่แต่ยอดเจดีย์เสียงหวูดสั้นๆก็ดังปลุกฝูงชนไร้ชื่อให้ลุกขึ้นจากเสื่อเก่าๆพวกเขารีบคว้ากระบุงไถไม้หรือเครื่องมือช่างก่อนจะเดินไปยังทุ่งกว้างที่ปกคลุมด้วยหมอกบาง บางคนต้องลงมือไถดินแบกข้าวเปลี่ยนน้ำในคลองบางคนถูกสั่งให้ขุดหลุมตอกเสาหรือยกก้อนหินหนักๆเพื่อสร้างศาลาหรือกำแพงเมืองขณะที่อีกหลายคนถูกขังในวังใหญ่รอคอยคำสั่งเจ้านายไม่ว่าจะเป็นการปรนนิบัติในห้องเครื่องทำความสะอาดหรือเป็นผู้ถือพัดในพิธีสำคัญ ชีวิตของพวกเขาเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและความกดดัน อากาศร้อนจะทำให้เหงื่อไหลเป็นสาย ความผิดพลาดเล็กน้อยอาจแลกมาด้วยการถูกเฆี่ยนตี และเสียงหัวเราะแทบไม่เคยเกิดขึ้นในที่ที่สายตาผู้คุมมองมา แต่ในความเงียบงันก็ยังมีประกายเล็กๆของความเป็นมนุษย์พวกเขาแบ่งปันน้ำดื่มสักขันเมื่อร่างกายหมดแรงช่วยกันยกของหนักหรือแอบเล่าเรื่องราวตลกสั้นๆยามพักกลางวันเพื่อให้หัวใจไม่จมหายไปในความสิ้นหวัง แม้จะถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวน แต่ในใจของหลายคนยังคงมีบางสิ่งที่ไม่มีใครปล้นไปได้ความฝันถึงวันหนึ่งที่ชื่อของพวกเขาจะไม่สูญหายไปพร้อมเถ้าถ่านของอดีต ในค่ำคืนที่ดวงจันทร์ลอยเด่นเหนือยอดพระปรางแสงนวลสะท้อนกับสายน้ำในคูเมืองเผยให้เห็นกลุ่มทาสที่นั่งล้อมกองไฟเล็กๆอยู่เงียบๆพวกเขาค่อยๆแลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตของตนเองบางคนเล่าถึงหมู่บ้านที่จากมาบางคนพูดถึงครอบครัวที่ยังเฝ้ารออยู่ในที่ห่างไกลเสียงเหล่านี้คล้ายจะพัดพาความเหน็ดเหนื่อยออกจากหัวใจแม้เพียงชั่วครู่ ในหมู่ทาสเหล่านั้นมีเด็กชายคนหนึ่งอายุราวสิบสองปีนามว่าขุนไข่เขาไม่ใช่เพียงแรงงานเล็กๆแต่ยังเป็นผู้จุดประกายให้คนรอบข้างมีรอยยิ้มขุนไข่เคยเป็นศิษย์วัดมาก่อนจึงรู้จักบทสวดและนิทานเก่าแก่จากพระเถระเขามักเล่าเรื่องเหล่านั้นด้วยดวงตาเปล่งประกายชวนให้ผู้ฟังรู้สึกว่าความมืดไม่ได้ปกคลุมไปทั้งหมด เด็กชายยังสลักลวดลายเล็กๆลงบนเศษไม้ที่เจอบางครั้งเป็นดอกบัวบางครั้งเป็นนกฟีนิกซ์เขาเชื่อว่าหากตั้งใจสร้างสิ่งงดงามแม้ในที่อับแสงโลกก็ยังเหลือความหวังให้ยึดเหนี่ยวคนอื่นๆจึงเริ่มนำเศษไม้เศษหินหรือเชือกเก่ามาช่วยกันทำของเล็กๆเพื่อแลกเปลี่ยนกันเป็นเครื่องรางสัญลักษณ์ของมิตรภาพในที่ที่ไม่มีชื่อ แม้จะอยู่ใต้กฎเข้มงวดของผู้คุมแต่ทุกคืนที่มีเวลาว่างพวกเขาจะนั่งใกล้ๆกันสวดมนต์เงียบๆหรือแบ่งข้าวปั้นเล็กๆกันกินบางครั้งก็ช่วยกันประคองคนที่ล้มจากความเหนื่อยล้ากลายเป็นพลังเงียบๆที่ทำให้ทนวันพรุ่งนี้ได้ ขุนไข่เองก็มักมองท้องฟ้าไกลๆแล้วกระซิบว่าสักวันหนึ่งพวกเราจะไม่ถูกลืม คำพูดเรียบง่ายนั้นเหมือนคบไฟเล็กๆในทะเลมืดเตือนทุกคนว่าแม้จะเป็นเพียงเงาในหน้าประวัติศาสตร์แต่เงาก็ยังมีสิทธิ์ฝันถึงแสง เมื่อฤดูแล้งใกล้สิ้นสุดลมร้อนพัดฝุ่นสีทองคลุ้งไปทั่วลานก่อสร้างของพระราชวังใหม่เหล่าทาสถูกเร่งให้ทำงานหนักกว่าเดิมเพื่อให้งานเสร็จตามกำหนดความเหน็ดเหนื่อยสะสมจนบางคนแทบยืนไม่ไหวแต่สิ่งที่ทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัดคือเสียงกระซิบลับๆเกี่ยวกับแผนการนี้ที่ลอยมาตามลม มีข่าวว่าในค่ายทาสมีคนแอบรวบรวมเสบียงและซ่อนเชือกยาวไว้ใต้พื้นดินบางคนบอกว่าคือชายหนุ่มชื่ออินทร์ผู้เคยเป็นนักรบมาก่อนถูกจับมาเป็นทาสเขามักแอบสังเกตแนวคูน้ำและยามเฝ้าประตูบางครั้งยังขีดเส้นลับลงบนพื้นทรายขุนไข่ที่เฝ้าดูอยู่ห่างๆเริ่มสงสัยแต่ก็รู้ว่าการถามมากเกินไปอาจเป็นอันตราย ยิ่งไปกว่านั้นขุนนางบางคนเริ่มกดดันหัวหน้าคุมทาสให้ค้นหาความจริงพวกเขากลัวว่าหากทาสหนีหรือก่อความวุ่นวายจะกระทบต่อพระราชพิธีที่กำลังจะมาถึงการเฆี่ยนตีจึงรุนแรงขึ้นอาหารลดลงทุกสายตาเริ่มจับจ้องกันเองด้วยความระแวง คืนหนึ่งขุนไข่เดินผ่านโรงเก็บไม้และเห็นเงาสามเงาแอบคุยกันเบาๆเขาได้ยินคำว่าเส้นทางเหนือและแม่น้ำเจ้าพระยาหัวใจเด็กชายเต้นแรงด้วยทั้งความกลัวและความตื่นเต้นนี่คือโอกาสหรือกับดักที่รอให้ใครสักคนพลาด แสงไฟจากคบเพลิงสะท้อนบนใบหน้าของอินทร์เข้าสบตาขุนไข่ชั่ววินาทีราวกับจะบอกว่าอย่าแพร่งพรายจากนั้นทุกอย่างกลับสู่ความเงียบอีกครั้งทิ้งคำถามในใจเด็กชายว่าเขาควรไว้ใจคนเหล่านี้หรือเก็บทุกสิ่งไว้ในความลับของตนเอง รุ่งอรุณวันหนึ่งเสียงกลองดังมาจากกำแพงวังประกาศว่าขุนนางชั้นสูงจะมาตรวจงานและสอบสวนข่าวหรือเรื่องทาสหนีทุกคนในค่ายรู้ดีว่าวันนี้อาจมีเลือดตกถ้าความลับใดๆถูกเปิดเผยอินทร์และพวกที่เตรียมแผนหนีจ้องมองหน้ากันเงียบๆความตึงเครียดคุกรุ่นเหมือนฟ้าก่อนฝน ขุนไข่ยืนอยู่ข้างกองไม้ใจเต้นรัวเขารู้แล้วว่าทางเลือกของเขาไม่เหลือมากนัก พลาสติกครอสวิตมีตัวเลขหนึ่งบอกความจริงให้หัวหน้าคุมทาสรู้เพื่อรักษาตัวเองให้ปลอดภัย พลาสติกครอสวิตมีตัวเลขสองเก็บเงียบแล้วช่วยอินทร์กับพวกหนีแม้เสี่ยงถูกลงโทษถึงตาย เมื่อแสงแดดยามเช้าสาดเข้ามาอินทร์เดินเข้ามาหาเด็กชายอย่างระมัดระวังเขาก้มตัวลงกระซิบเสียงแผ่วคืนนี้เราไปเจ้าจะมากับเราหรือไม่คำพูดนั้นเหมือนเปิดประตูบานใหม่ในหัวใจขุนไข่เขาเห็นภาพชีวิตที่ดีกว่าไม่มีโซ่ตรวนไม่มีแส้ไม่มีเสียงดุด่าแต่ก็เห็นภาพความตายถ้าแผนล้มเหลว ในขณะเดียวกันหัวหน้าคุมทาสก็สั่งให้ตั้งเวรยามแน่นหนาประตูทางเหนือถูกปิดด้วยไม้ซุงเพิ่มทาสบางคนเริ่มหันหลังให้พวกที่สงสัยว่าจะหนีความหวาดกลัวทำให้พวกเขาพร้อมจะบอกทุกอย่างเพื่อปกป้องตนเอง ยามเย็นอากาศอบอ้าวฝนตั้งเขาบนฟ้าแสงฟ้าแลบส่องให้เห็นเงาของทาสหลายคนที่ค่อยๆขยับตัวไปยังแนวคูน้ำขุนไข่ยืนสั่นมือเล็กกำห่อผ้าข้างกายของเพียงไม่กี่ชิ้นที่เขามีในชีวิตเขาหันไปมองห้องพักที่คุ้นเคยหันกลับมาเจอแววตาของอินทร์อีกครั้งคราวนี้เต็มไปด้วยความหวัง เสียงสายฟ้าดังสนั่นราวกับให้สัญญาณเริ่มต้นทุกคนต่างตัดสินใจพร้อมกันในเสี้ยววินาทีนั้นชีวิตที่ถูกลืมหรืออิสรภาพที่ต้องแลกด้วยความเสี่ยงสูงสุด ยามค่ำคืนปกคลุมค่ายทาสความมืดหนาทึบจนแทบมองไม่เห็นหน้าใครนอกจากเปลวไฟจากคบเพลิงที่ตั้งตามแนวกำแพงอินทร์ขุนไข่และเพื่อนอีกสองคนค่อยๆเล็ดลอดออกจากเพิงไม้เก่าพวกเขาเดินอย่างระมัดระวังไม่ให้ไม้กระดานดังเอียดแม้แต่น้อย เสียงฝนโปรยลงมาช้าๆกลายเป็นสายฝนหนักที่ช่วยกลบเสียงฝีเท้าของพวกเขาทุกคนรอบขอบคุณฟ้าที่เหมือนเข้าข้างแต่หัวใจกลับเต้นแรงยิ่งกว่าเดิมทุกย่างก้าวเหมือนเหยียบลงบนคมดาบ เมื่อมาถึงคูน้ำด้านเหนืออินทร์ใช้เชือกที่ทำจากผ้ากับเส้นใยไม้ไผ่ผูกกับเสาไม้ที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้เขาส่งสัญญาณให้ขุนไข่ปีนลงไปก่อนเด็กชายลังเลนิดหนึ่งมองไปรอบๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีทหารคุมอยู่เขาสูดลมหายใจลึกแล้วถลายลงไปในน้ำเย็นเยือก แต่ยังไม่ทันที่ทุกคนจะข้ามฝั่งเสียงสุนัขเฝ้าก็เห่าโหยลากเสียงยาวสะท้อนก้องไปทั่วค่ายไฟคบเพลิงส่องสว่างขึ้นตามแนวกำแพงเสียงตะโกนของทหารดังขึ้นทันที หยุดเดี๋ยวนี้ใครอยู่ตรงนั้น อินทรตะโกนบอกเพื่อนๆให้รีบข้ามไปก่อนเขาเองหันกลับไปช่วยดึงขุนไข่ขึ้นจากน้ำดวงตาของเด็กชายเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแต่ก็ไม่ถอยหนูน้อยกัดฟันแน่นก่อนจะปีนขึ้นฝั่งอีกด้านได้สำเร็จ ฝั่งหลังเสียงฝีเท้าของทหารใกล้เข้ามาเรื่อยๆไฟคบเพลิงสาดแสงลงบนคูน้ำอินทรตัดสินใจโดดลงน้ำในวินาทีสุดท้ายปล่อยให้สายน้ำและความมืดพาเขาหายไปจากสายตาของผู้ไล่ล่า บนฝั่งอีกด้านขุนไข่และเพื่อนยืนหอบหายใจเขาหันกลับไปมองเห็นเพียงเงาคนกำลังดิ้นรนในน้ำก่อนที่ฝนจะตกหนักลงจนทุกอย่างพร่าเลือนพวกเขารู้ว่าทางเลือกเดียวคือวิ่งไปข้างหน้าสู่ป่าใหญ่ที่รออยู่ ทุกเสียงทั้งฝนเสียงตะโกนและหัวใจเต้นหลอมรวมเป็นจังหวะเดียวกันการหลบหนีไม่ได้จบที่นี่แต่มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เช้าวันถัดมาแสงแดดแรกหลังพายุสาดลงบนผืนดินที่ชุ่มน้ำขุนไข่และเพื่อนๆยังคงหลบซ่อนอยู่ในป่าใหญ่ลมหายใจยังไม่ทันสงบจากคืนแห่งความตึงเครียดเสียงนกเช้าเริ่มร้องคลายความมืดที่เกาะติดหัวใจพวกเขามาตลอดทั้งคืน อินทร์เดินเข้ามาเขาตัวเปียกโชกแต่รอยยิ้มเล็กๆผุดขึ้นบนใบหน้าเพื่อนทุกคนถอนหายใจด้วยความโล่งมอกความหวังเล็กๆถูกจุดขึ้นอีกครั้งพวกเขารู้ดีว่าการเดินทางยังอีกยาวไกลแต่ก็มีแสงสว่างรออยู่ข้างหน้า หลายเดือนต่อมาข่าวเล่าลือแพร่ไปทั่วหมู่บ้านว่ามีกลุ่มทาสที่หายตัวไปจากค่ายไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ใดบางคนบอกว่าถูกจับกลับไปบางคนเชื่อว่าพวกเขากลายเป็นชาวนาที่ดินแดนห่างไกลหรืออาจรวมตัวเป็นนักรบอิสระที่คอยช่วยเหลือผู้คน กาลเวลาผ่านไปเรื่องราวของทาสนับแสนยังคงแผ่วเบาอยู่ในเงามืดของประวัติศาสตร์หลายชื่อถูกลบหายจากบันทึกแต่แรงงานและความฝันของพวกเขากลายเป็นหลักฐานให้แผ่นดินนี้เติบโต เมื่อใครก็ตามเดินผ่านกำแพงเมืองอยุธยาเก่าหากเงี่ยหูฟังดีๆอาจได้ยินเสียงจอบเสียงหัวเราะเสียงร้องไห้และเสียงแห่งความหวังของผู้ที่สร้างเมืองนี้ด้วยเลือดและเหงื่อแต่ไม่เคยได้รับชื่อเสียง ตำนานของทาสอยุธยาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเศร้าของความทุกข์ยากแต่เป็นเรื่องของความกล้าหาญการเอาชีวิตรอดและศักดิ์ศรีที่แม้กาลเวลาจะไม่จารึกแต่ก็ไม่อาจลบเลือนออกจากผืนแผ่นดิน เรื่องนี้เตือนใจเราว่าทุกผู้คนแม้ผู้ที่ถูกลืมต่างมีคุณค่าที่ทำให้โลกใบนี้ยืนหยัดอยู่ได้